กรมส่งเสริมการเกษตร ร่วมกับกองขยายพันธุ์พืช และศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่ 1 จังหวัดชลบุรี เสนอ การผลิตต้นพันธุ์ชมพู่ด้วยวิธีการตอน การขยายพันธุ์พืชนั้นมีหลายวิธี แต่การเลือกวิธีที่เหมาะสมจะช่วยให้เราได้พันธุ์พืชที่มีคุณภาพ และผลผลิตที่ดีตามต้องการ ศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่ 1 จังหวัดชลบุรี จึงใช้วิธีการตอนกิ่งในการผลิตต้นพันธุ์ชมพู่ เพราะเป็นวิธีที่ง่าย ได้ผลดี และต้นที่ได้จะมีลักษณะเหมือนกับต้นแม่ ชมพู่เป็นพืชที่เหมาะกับการตอนกิ่งมาก เพราะออกรากง่าย วัสดุอุปกรณ์ 1. มีดคัตเตอร์ หรือมีดขยายพันธุ์พืช 2. ตุ้มตอน ขุยมะพร้าวแช่น้ำ บีบให้หมาดๆ อัดใส่ถุงพลาสติก 3. เชือกฟาง สำหรับมัดตุ้มตอน 4. กรรไกรตัดแต่งกิ่ง ขั้นตอนการตอนกิ่ง 1. เลือกกิ่งที่สมบูรณ์ แข็งแรง ไม่มีโรคแมลง มีอายุไม่เกิน 1 ปี กึ่งแก่กึ่งอ่อน หรือกิ่งที่ชี้ขึ้นฟ้า หรือที่เรียกว่ากิ่งกระโดง ตัดแต่งใบออก 2. ทำการควั่นกิ่งโดยรอบเป็นวงแหวนสองวง ใช้มีดกรีดจากด้านบนลงด้านล่าง ลอกเอาเปลือกไม้ออก ขูดเยื่อเจริญที่เป็นเมือกออก ขูดเบาๆจากบนลงล่าง 3. ใช้มีดกรีดผ่าถุงตุ้มตอน นำมาหุ้มแผลที่ควั่นให้มิด แล้วใช้เชือกมัดตุ้มตอนให้แน่น ทั้งบนและล่าง เมื่อตอนกิ่งได้ประมาณ 30-45 วัน จะมีรากที่งอกออกมาในตุ้มตอน เมื่อรากมีสีเหลืองแก่หรือสีน้ำตาล และปลายรากมีสีขาว จะทำการตัดกิ่งตอนไปชำ ขั้นตอนการชำกิ่ง 1. ตัดเชือก แกะถุงพลาสติกออก ตัดแต่งใบและกิ่งออกเพื่อลดการคายน้ำ 2. นำไปชำในถุงเพาะชำขนาด 4x8 นิ้ว ปักหลักยึดให้แน่น 3. นำไปไว้ในโรงเรือนที่ร่มและชื้น รดน้ำวันละ 1 ครั้ง ประมาณ 20-30 วัน สามารถนำไปปลูกได้ พืชพันธุ์ดีต้องที่ศูนย์ขยายพันธุ์พืช กรมส่งเสริมการเกษตร